สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Baitoey Piyawan บางบ่อ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธนบุรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการคิดเชิงอนาคต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการคิดและการตัดสินใจของอาจารย์ประคองขวัญสังจโปะค่ะ ปัจจุบันเรากำลังอยู่ในยุคบานพระประวัติศาสตร์ คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ผู้ที่จะอยู่รอดและประสบความสำเร็จจะต้องมีการคิดเชิงอนาคต ซึ่งคนไทยทุกคนเราได้รับการฝึกเพื่อให้สามารถปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ อนาคตสิ่งที่เราอยากรู้ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หากจะให้นิยามให้ง่ายที่สุดคือ อดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ปัจจุบันคือสิ่งที่เป็นอยู่ ส่วนอนาคตคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ อนาคตเป็นสิ่งที่เราต้องคาดการณ์ เพราะหากเราสามารถคาดการณ์อนาคตได้ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ สมองคิดอนาคตเมื่อใดอย่างไร ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องคิดถึงอนาคตแน่นอนค่ะ เช่น เมื่อเราต้องขึ้นรถประจำทาง เราต้องทราบว่าจะมีรถผ่านมาแน่นอน โดยปกติแล้ว สมองจะฉายภาพอนาคตออกเป็น 3 ลักษณะ คือ อนาคตที่เกิดขึ้นแน่ๆ อนาคตที่อาจจะเกิด และอนาคตที่อยากให้เกิดค่ะ สมองสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างไร สมองสามารถคาดการณ์อนาคตได้โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์เดิม หรือความรู้เดิมที่มี เช่น เมื่อเราเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม เราคาดการณ์ว่าฝนจะตกเป็นต้นค่ะ การคิดเชิงอนาคตหมายถึงความสามารถในการฉายภาพแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยใช้หลักคาดการณ์ที่เหมาะสม การคิดเชิงอนาคตเป็นการฉายภาพไปสู่อนาคต หากเราตั้งคำถามเหล่านี้จะมีคำตอบได้หากเราใช้กระบวนการคิดเชิงอนาคต เช่น ถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ขณะนี้เป็นเช่นนี้ ต่อไปจะเป็นเช่นไรได้บ้างค่ะ การคิดเชิงอนาคต เป็นการคิดมิติใหม่ คนในสังคมควรจะต้องฝึกการคิดเชิงอนาคต เนื่องมาจากเหตุผลดังนี้ 1. เราต้องอยู่รอดเพื่ออนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน การคิดเชิงอนาคตทำให้เราสามารถปรับตัวและทันต่อสถานการณ์ได้ 2. ช่วยให้ตัดสินใจวันนี้ได้ดี เพื่ออนาคตที่ดี การคิดเชิงอนาคตทำให้เราสามารถตัดใจได้ดี เนื่องจากเราสามารถวิเคราะห์อนาคตได้ดี และทันต่อการเปลี่ยนแปลง 3. ช่วยให้ตระหนักว่าเราเป็นทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำจากอนาคต 4. ช่วยให้เรามองการไกล ไม่มองแคบใกล้ การคิดเชิงอนาคตทำให้เราสามารถมองเห็นภาพในอนาคต และสามารถปรับตัว สามารถแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างทันท่วงที 5. ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นักคิดเชิงอนาคตมองว่าเราอยู่บนโลกแห่งการเชื่อมโยงกัน สรรพสิ่งล้วนพึ่งพากัน ดังนั้นการเป็นนักคิดเชิงอนาคตจะสามารถทำให้ปรับตัวได้ เป็นผู้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้ค่ะ หลักคิดและหลักคาดการณ์ในอนาคต หลักคิดสรรพสิ่งเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน หรือในอีกความหมายหนึ่งคือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนพึ่งพากัน หมายความว่าบนโลกของเรานั้นทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันทั้งสิ้น เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ส่งผลให้ในฤดูฝนเกิดภัยธรรมชาติน้ำท่วม และส่งผลต่อประชาชนเป็นต้น หลักคาดการณ์พิจารณาจากปัจจัยขับเคลื่อนอนาคตอย่างองค์รวม และปัจจัยขับเคลื่อนอนาคตหมายถึง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอนาคตของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราต้องคาดการณ์ว่าปัจจัยเหล่านี้จะเป็นเช่นไรในอนาคต และจะกระทบต่อเป้าหมายที่เราต้องบรรลุอย่างไรได้บ้าง หลักการคิดสรรพสิ่งส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงอย่างมีแบบแผน รูปแบบการเปลี่ยนแปลงจะมีลักษณะดังนี้ การเปลี่ยนแปลงที่รูปแบบการวนซ้ำ หมายถึง รูปแบบการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมีลักษณะการวนซ้ำ เช่น ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูหนาว การเปลี่ยนแปลงมีลักษณะเป็นแนวโน้ม เช่น แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของโรคเอดส์ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีรูปแบบ เช่น เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถศึกษาได้ ไม่สามารถพยากรณ์ได้ การฝึกทักษะการคิดในอนาคต เป็นทักษะที่คนในสังคมจะต้องฝึก เพื่อให้เกิดความคิดรอบด้าน ดังนั้นเราสามารถฝึกทักษะความคิดดังนี้ 1. ใช้เทคนิคคิดอนาคตให้ครบ 4 ด้าน นักคิดเชิงอนาคตจะต้องคิดรอบด้านดังนี้คือ ด้านที่ 1 คืออนาคตที่เกิดขึ้นแน่นอน ด้านที่ 2 อนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น ด้านที่ 3 อนาคตที่ไม่อาจเกิดขึ้นแน่นอน และด้านที่ 4 อนาคตที่ไม่อาจเกิดขึ้น 2. ใช้เทคนิคสร้างตารางทางเลือก การสร้างตารางทางเลือกเป็นเทคนิคให้เราสามารถฉายภาพอนาคตได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น การตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวไหนดี เราต้องสร้างทางเลือกและสามารถแจกแจงได้ 5 ประเภท คือ สถานที่ รูปแบบการเดินทาง คนที่จะไปด้วย รูปแบบที่พัก จำนวนวันที่จะไปพัก จากนั้นเราสามารถนำมากำหนดเป็นทางเลือก และเป็นภาพฉายในอนาคตได้ 3. ใช้เทคนิควาดผังต้นไม้ การใช้เทคนิควาดผังต้นไม้ทำให้เราเห็นทางเลือกได้มากขึ้น และสามารถทำให้เรามองเห็นภาพฉายในอนาคตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ การคิดเชิงอนาคตเป็นวิธีที่สำคัญและมีความจำเป็นเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ดังนั้นเราควรต้องฝึกการคิดเชิงอนาคต และที่สำคัญเราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อการคิดเชิงอนาคตค่ะ คือเราต้องมีนิสัยของนักคิดเชิงอนาคต และมีความเชื่อว่าสามารถทำได้แน่นอน การคิดเชิงอนาคตที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ อ้างอิงจากหนังสือการคิดเชิงอนาคตของศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ